มือไหมมือมือมือเร็วมือไหมขอมือหน่อยเร็วโอยขี้งวยแท้มือไหเร็วขอมือขอมือขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อยทางนี่โอ้ยขอมือหน่อยขอมือหน่อยดีขอมือทางนี้ทางนี้ขอมือขอมือหน่อยขอมือหน่อย